<coughs> โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมก็วันนี้ ไม่มีอะไรมาก วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเว็บเว็บหนึ่งก็คือเว็บ Gramfree นะฮะซึ่งเป็นเว็บที่เขาเรียกว่าอะไรสะสม gem เนาะแล้วก็ครบ สะสมครบแล้วก็แลกเป็นเงินได้นะฮะ แต่ก็ วันนี้พูดเรื่องของ trick หรือเรื่องที่ประสบเจอกับตัวแล้วกันนะฮะ ก็กะตามคิดว่าจะถอนแล้วแต่ว่ามันถอนไม่ได้นะเกมก็คืออีกทีหนึ่งคอนเซปต์เขาคือประมาณว่า สะสมครบ 500 กรัม เรียกว่ากรัมเนาะกรัมนะฮะ ก็สามารถถอนเป็นเงินได้ แต่นะครับผมยอดตรงนี้นะฮะก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นยอดที่สามารถถอนได้เลยนะฮะ ซึ่งมันจะอยู่ที่ตรงนี้ครับผมมาที่ตรงนี้ฮะ วินอะไรเนี่ยwithdrawal <laughs> อะไรสักอย่างให้มาดูตรงนี้ฮะตามเมาส์เลย อันนี้คือยอดพูด ง่ายๆก็คือยอดจริงๆยอดที่สามารถถอนได้ ยอดที่สามารถถอนได้ ซึ่งมันถอนได้อยู่ที่ 500 กรัม นะผมซึ่งไอ้ตามจริงผมก็มี 500 กรัมแต่ มันถอนไม่ได้ฮะเพราะว่ายอดรวมมันอยู่ที่ 89ยังอยู่เขาเรียกว่าอะไรรอดำเนินการอีก 413 มันถอนไม่ได้ฮะทำไมถึงมันถอนไม่ได้ เรื่องนี้อยู่ที่เรื่องของสมาชิกนะฮะ ใครที่เชิญสมาชิกเยอะๆนะตอนนี้นะใครที่ดูคลิปอยู่ กำลังทำอยู่แล้วดูด้วยอยู่นะก็เลิกนะฮะ เลิกที่จะปั๊มสมาชิกนะครับผมอันนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะผมนี่คือผมทดลองนะอย่าว่าผมโง่หรืออะไรนะผมทดลอง ก็ประมาณว่ากำลังปั๊มอะไรเงี้ยซึ่ง เงื่อนไข ยังไงอะไรยังไงมาดูที่นี่ครับมันเป็นQ&A แล้วกันนะครับผมนี่ข้อนี้เลยนะฮะ นี่ minus available balance less than ทางนี้ทำไมไอยอดรวมของฉันเนี่ยมันมีน้อยกว่าใน บัญชีหลักบัญชี on dashboard ก็คือเอามันเป็นง่ายๆคือบัญชีหลักนั่นเองนะฮะยอดจริงๆยอดที่ฉันมีมัน ก็เขานะฮะจะต้องมีการป้องกันเนี่ยป้องกันการฉ้อโกง ป้องกันการฉ้อโกงนั่นเองนะผมไปอ่านนิดนึงนะฮะตรงนี้ นี่ฮะแล้วทำยังไงล่ะถ้าจะมีเชิญสมาชิกล่ะแน่นอนสมาชิกก็ต้องเวล2ฮะสมาชิกต้องเวล2ถึงจะประมาณว่า เงินเนี่ยมันจะเป็นยังไงเขาเรียกว่าโดนอาจจะหักไปหาสมาชิกใช่ไหมแต่ถ้าสมาชิกเวล2ก็คือเหมือน ก็จะคืนเงินมันเป็นการคืนเงินเลยประมาณนี้เอาไปให้เหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ก็คือเนี่ยอันนี้ก็ประมาณว่าไง referral งี้ มันต้องแบบ นี่มีการดำเนินการอะไรอย่างงี้นะ แต่คือหลักๆก็คือเป็นการป้องกันการฉ้อโกงแล้วก็ ถ้าอยากให้มันได้จริงคือสมาชิกต้องเวล2ถึงมันจะผ่านอะไรประมาณนี้ นะครับผมอันนี้เลยอย่างผมเนี่ย ปั๊มเป็นไก่เลยนะผม89คนแต่ก็มีสมาชิกจริงแหละอยากให้ดูเลย เนี่ย อันนี้ก็ทำอันบนเนี่ยก็คือผ่านแล้วเวล2แต่ที่เหลือนี่มันแบบ คือมันก็มีเพื่อนมีคนรู้จักมีอะไรเงี้ย ก็ให้เขา add เออก็คิดว่าไม่ใช่อะไร แต่จริงๆผมก็ทดลองแหละ อ่ะ มันก็สรุปคือถอนไม่ได้ นะฮะ ถอนไม่ได้ โอ้ดูดิ 2.4 เลย อ่ะนอกเรื่องละ 2.4 อ่ะสรุปคือถอนไม่ได้นะผม ถ้าใครจะทำในการหาสมาชิกนะผม ก็แนะนำให้หาทีละน้อยๆก่อน 1 คนเลยละกัน เอาอย่างน้อยอย่างง่ายๆเลย1คน แล้วให้คนนั้นน่ะเขาทำทุกวันทำเรื่อยๆ คือต้องทำเรื่อยๆจนเวล2นะ ถ้าคุณจะทำเองด้วยตัวคนเดียวเนี่ย คุณก็ต้องทำ ID นั้นให้มันเวล2แต่จะต้องทำในสิ่งต้องทำแบบว่าคุณสามารถทำมันทำได้ เออคุณแบบไม่ใช่ว่าทำไม่ได้อย่างเงี้ยก็ต้องทำได้นั่นเองนะผม เพียงพอที่จะปั้น ID นั้นนะฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะผม คือตอนนี้ผมตันนะ500 กรัมก็จริง แต่แบบไม่สามารถที่จะถอนได้ เพราะว่ายอดจริงๆเนี่ยที่จะถอนได้มันแค่ 89 ซึ่งมันไม่ตรงคอนเซ็ปต์เขาคือเขาต้อง 500 กรัมถึงจะถอนได้ ก็เป็นอุทาหรณ์แล้วกันเนาะ แล้วก็เป็นการทดลองของผมด้วยแหละนะผมว่าอย่าไปหาสมาชิกมั่ว ก็ไม่มั่วนะเออก็อย่าไปหาสมาชิกที่แบบยังไง คือขอพูดว่าสมาชิกไม่จำเป็นละกัน สมาชิกคือก็ต้องคนที่แบบทำจริงๆด้วยนะฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะผม เอาเป็นว่าอ่ะทำไมถึงต้องหาสมาชิกอ่ะพูดอะไรกันก่อนจบทำไมถึงต้องหาสมาชิก ถ้าหาสมาชิกครับผมเนี่ยฮะ มันก็จะได้ 5 กรัม อ่ะ 5 กรัมเลย 5 กรัมแล้วก็ EXP 5 EXP นะฮะ แต่ว่าสมาชิกก็ต้องเล่นด้วยนะผม ซึ่งมันเยอะจริงนะ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรมาก มาพูดสำหรับคนที่กำลังเล่นอย่างนี้นะฮะ ให้ถ้าเล่นแบบเนี้ยบอกว่าหาสมาชิกหาสมาชิกหาสมาชิก แต่สมาชิกไม่ทำอะไรเลย ให้หยุดนะฮะ หยุดเลย <laughs> คุณจะมันว่าไง อ่ะ ก็เสียเวลาไหมก็เสียนั่นเอง แต่ก็ไม่เสียหายอะไร เพราะว่ามันไม่ได้เสียเงิน แต่มันก็เสียเวลาแบบไม่เสียไอ้แบบเจ็บใจนิดนึงนะวันนี้ ก็อย่าทำอย่างนี้นะครับผม ถ้าจะทำเนี่ย ให้ทางแบบเพื่อนสนิทหรือตัวเองเลยแล้วกัน ให้เราทำด้วยตัวเองเลยนะครับผม โอเค ไปละ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็อยู่คอมเมนต์ก็ได้นะผม จะมีคนดูหรือเปล่าก็ไม่รู้เลยนะฮะ โอเค วันนี้มาอุทาหรณ์สอนใจแค่นี้แล้วกันนะครับผม บ๊ายบายนะฮะ อย่าปั๊มมั่วนะฮะ อย่าปั๊มเกินนะฮะ บ๊ายบาย ไปละ